สวัสดีค่ะ ดิฉันกมลวรรณเรืองรัตน์สุนทร คณะศิษย์อาจารย์ยอดจากช่อง JiG Amulet รายงานตัวค่ะ วันนี้จิกก็มีเรื่องเหนือธรรมชาติ เรื่องแปลกๆ มาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วนะคะ โดยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณลุงภราดรศักดา เป็นผู้ประสบพบเจอมาค่ะ ถ้าทุกท่านได้ยินชื่อว่าวังเก่าๆ ที่ปล่อยให้รกร้าง หรือยังรักษาไว้ก็ตาม มักจะมีเรื่องเล่า เรื่องลือกันต่างๆ นานา และเรื่องนั้นก็คงไม่พ้นเรื่องวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ที่นั่น และที่วังจันทร์เกษมก็เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับที่นี่ คุณลุงภราดรศักดาได้เล่าให้ฟังว่า มีเรื่องร่ำลือกันมานาน ว่ามีวิญญาณของคนโบราณเฝ้าอยู่ และมีคนเห็นเสมอ โดยเฉพาะนักการเมือง หลายคนเจอดี จนต้องขอเปลี่ยนห้องทำงานกันเลยทีเดียว สถานที่ดังกล่าว ปัจจุบันเป็นที่ทำการของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ กระทรวงศึกษาธิการเป็นที่ตั้งวังจันทร์เกษมเก่า และตึกที่ใช้เป็นตัวกระทรวงก็เป็นตึกเดิม เพราะฉะนั้นความเก่าของที่นี่จึงมีมากกว่าวังอื่นๆ ที่อยู่ในยุคเดียวกัน วังจันทร์เกษมสร้างขึ้นในสมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อให้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งขณะนั้นดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมารไปประทับ แต่ก็ไม่ได้เสด็จมาประทับ เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ท่านเสด็จสวรรคตเสียก่อน ที่วังจะสร้างเสร็จ ดังนั้นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ เมื่อวังจันทร์เกษมสร้างแล้วเสร็จ จึงไม่ได้เสด็จมาประทับที่นี่ คุณลุงภราดรศักดายังเล่าต่อไปอีกว่า เดิมทีนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านมีพระราชดำริ สร้างวังริมแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณวัดราชบูรณะ แต่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมาร เสด็จไปทรงศึกษาต่อวิชาทหารที่ยุโรป จึงระงับไว้ก่อน แต่เมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จกลับจากยุโรป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดให้ไปประทับที่วังสราญรมย์แทน และเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสร้างพระราชวังสวนดุสิตขึ้น พระองค์มีพระราชประสงค์ให้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ประทับอยู่ใกล้ชิด จึงมีพระราชดำริสร้างวังจันทร์เกษมขึ้น การสร้างวังจันทร์เกษมนั้น เริ่มสร้างตัวอาคาร เมื่อพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยห้าสิบสาม เมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ขึ้นครองราชย์จึงพระราชทานพระตำหนักใหญ่เป็นที่ตั้งสถานพยาบาลสำหรับข้าราชบริพาร และหลังจากนั้นก็ตั้งเป็นโรงเรียนการเรือนจนถึงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โรงเรียนการเรือนก็ย้ายไปอยู่ด้านหลัง เมื่อใช้วังจันทร์เกษมเป็นที่ทำการกระทรวงศึกษาธิการ พระตำหนักใหญ่แห่งนี้ก็เป็นสำนักปลัดกระทรวง คุณลุงภราดรศักดายังบอกอีกว่าหลักฐานสำคัญก็อยู่ที่หน้าบันซึ่งซ้อนกันอยู่สองชั้น หน้าบันชั้นนอกที่ทำขึ้นมาใหม่จะเป็นรูปเสมาธรรมจักรอันเป็นเครื่องหมายของกระทรวงศึกษาธิการ สำหรับหน้าบันชั้นในเป็นของอันเดิมเป็นรูปพระเกี้ยวบนพานแว่นฟ้ามีฉัตรอยู่สองด้าน พานที่รองรับพระเกี้ยวนั้นอยู่บนช้างสามเศียร กำแพงบางส่วนในปัจจุบันก็เป็นกำแพงเก่า ด้านเหนือจรดถนนพิษณุโลก กำแพงฝั่งตะวันออกติดถนนราชดำเนินนอก ทิศใต้ติดถนนลูกหลวง ทางตะวันตกเป็นถนนราชสีมา คุณลุงภราดรศักดายังเล่าให้ฟังต่อไปอีกว่า ภายในวังนอกจากจะมีพระตำหนักใหญ่แล้ว ยังมีโรงละครและโรงโขน ขณะนี้ก็กลายมาเป็นที่ตั้งคุรุสภา คุณลุงภราดรยังเล่าอีกว่าที่ตึกสำนักปลัดกระทรวงในสมัยที่เพื่อนคุณลุงเป็นบรรณาธิการหนังสือมิตรครู สำนักงานก็ตั้งอยู่ที่นี่ คุณลุงเคยเข้าไปช่วยให้คำที่ปรึกษาและในตอนนั้นก็รู้สึกว่าบรรยากาศทึมๆไม่ชอบมาพากล และมีอยู่ครั้งหนึ่ง คุณลุงได้พบพระภิกษุที่เดินทางมาจากเมืองกาญจนบุรี คุณลุงเลยพามาฉันเพลที่นี่ ท่านได้ลองนั่งสมาธิดู และบอกว่ามีจิตวิญญาณวนเวียนอยู่ในสถานที่แห่งนี้มากมาย ไม่มีทางไป คุณลุงภราดรบอกว่าก็ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่ก็มีคนพบเห็นสิ่งแปลกประหลาดอยู่เสมอ แม้แต่เพื่อนของคุณภราดรเองก็ยังเจอดี ภายในตึกที่เป็นตำหนักเก่าจะมีดาบโบราณเอาไว้สองเล่ม ซึ่งเห็นแล้วน่ากลัวมาก เพื่อนของคุณลุงภราดรที่เป็นบรรณาธิการหนังสือ ก็ได้เล่าให้ฟังว่า เคยมีนักศึกษาครับ เดินทางมาจากต่างจังหวัด เดินทางมาทำกิจกรรมที่กระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็ขอใช้ห้องนี้เป็นที่หลับนอน แต่ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมครับ ตื่นเช้ามานอนกลับหัวกลับหางกันหมดเลยครับ ทุกคนก็งง ทั้งๆที่ไม่ใช่เป็นคนนอนดิ้นครับ เหตุการณ์แปลกๆแบบเนี้ยเกิดขึ้นอยู่เสมอๆเลยครับ เป็นที่รู้กันดี ข้าราชการที่ปฏิบัติงานอยู่ที่กระทรวงแห่งนี้นะครับ เขารู้กันหมดนะครับ คุณลุงพลดอนยังเล่าให้ฟังอีกว่า นานมาแล้วเคยมีผู้ใหญ่ในกระทรวง ซึ่งมีความเชื่อเรื่องนี้ สั่งให้ขุดลงไปดูด้านข้างของพระตำหนักเก่า ซึ่งก็พบกระดูกคนที่เสียชีวิต และฝังเอาไว้อยู่มากมายเลยทีเดียว จึงไปทำศาลพระภูมิไว้ที่ริมกำแพงด้านเหนือ และอีกคนที่เห็นสิ่งแปลกๆของที่นี่ ก็ได้แก่เจ้าของร้านมงกุฎคาเฟ่ ที่ตั้งอยู่ข้างวัดมงกุฎกษัตยาราม เล่าว่าสมัยก่อน เขาจะต้องตื่นเช้า เพื่อไปหาซื้อของเข้าร้าน และหลายครั้ง เมื่อผ่านไปทางกระทรวงศึกษาธิการ ขณะนั้นท้องฟ้าก็ยังมืดอยู่ เขามักจะเห็นเด็กหัวจุก สองสามคนเดินตามหลัง ทีแรกก็ไม่ได้เอะใจอะไร หันไปถามว่าเป็นเด็กบ้านไหน และจะไปไหนกัน เด็กพวกนั้นก็ไม่ตอบ ตอนหลังเกิดมาเฉลียวใจ ก็เลยไม่กล้าผ่านไปทางนั้นอีก ข้าราชการบางคนที่ทำงานอยู่ในตึกนี้ ขอเปลี่ยนห้องก็บ่อย แต่บางคนก็ชินกับสิ่งที่พบเห็นอยู่เป็นประจำ จนหายกลัวไปเอง ข้าราชการที่ทำงานอยู่ที่นี่ หลายคนอาจคุ้นเคยกับภาพที่มีผู้ชาย ยืนถือดาบอยู่ภายในห้อง หลายคนไม่แปลกใจอะไรกับสิ่งที่ปรากฏขึ้น เพราะรู้ว่าที่นี่ในอดีตเคยเป็นโรงพยาบาล การเก็บฝังศพสมัยนั้นอาจไม่เรียบร้อยพอ อาจเป็นสาเหตุหนึ่งก็เป็นได้ และอีกอย่าง ยุคโน้น แถวนี้ก็ยังเป็นสถานที่ห่างไกลเขตชุมชน อย่างวัดเบญจมบพิตร ยังเป็นวัดที่อยู่กลางทุ่ง มีป่าละเมาะล้อมรอบ ในระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้สร้างวังสวนดุสิตขึ้น ถนนหนทางก็ยังไม่มี พระองค์เพิ่งจะมีพระราชดำริให้ตัดถนนที่จะไปยังสังอี ในปัจจุบันมีนักการเมืองหลายคนวนเวียนเข้าออกตึกแห่งนี้ ในฐานะที่มาดำรงตำแหน่งทางการเมือง ก็คงจะประสบพบเจอกับสิ่งเหล่านี้มาบ้าง คุณลุงพลดอนเคยฟังจากคนที่ทำงานในที่นี่ ก็จะเล่าเรื่องราวคล้ายๆกัน คุณลุงภราดรยังเล่าให้ฟังอีกว่า มีอยู่คราวหนึ่ง พรรคประชาธิปัตย์ ได้เป็นรัฐบาล ก็จัดสรรตำแหน่งต่างๆ และสำหรับกระทรวงศึกษาธิการนั้น ก็ได้มอบให้กับเจ้าของฉายา หมอผี มานั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการ ท่านเจ้าของฉายาหมอผีก็ฟิตจัดตามประสารัฐมนตรีไฟแรงในยุคนั้น สั่งทำงานเต็มที่ และการนั่งของรัฐมนตรีนั้น รัฐมนตรีกระทรวงแทบทุกคน จะต้องนั่งในตึก อันเป็นตำหนักเก่า รัฐมนตรีหมอผีคนนี้ก็เช่นกัน และทราบหรือไม่ ว่าเกิดอะไรขึ้น ท่านรัฐมนตรีเจ้าของฉายาหมอผี ท่านกำลังนั่งทำงานอยู่เพลินๆ เมื่อท่านเหลียวไปมองด้านหลัง ที่มีดาบโบราณแขวนอยู่ และทันใดนั้นเอง ก็มีมนุษย์โบราณสองคน ถือดาบเล่มที่ว่านี้ และเงื้อขึ้นจะฟันท่าน เมื่อท่านเห็นดังนั้น ท่านรีบเผ่นอ้าวออกมาทีเดียว และขอย้ายห้องทำงานทันที ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเล่าแปลกๆ เรื่องเหนือธรรมชาติ ที่จิ๊กนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ แต่ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะคะ ว่าวังจันทร์เกษมเป็นวิทยาลัยครู ที่นั่นไม่ใช่นะคะ วังจันทร์เกษมที่เล่านี้เป็นวังเก่าแก่ ในสมัยรัชกาลที่หกค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากคุณลุงภราดรศักดา นักเขียนอาวุโสชื่อดัง ที่มีผลงานยาวนานมากว่า เจ็ดสิบ ปี และมีนวนิยายมากกว่า หนึ่งร้อย เรื่องค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JiG Amulet ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ สามารถรับชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่ YouTube ช่อง JiG Amulet ค่ะ